มีข่าวลือมาครับว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ครับอดีตกุนซือทีมลิเวอร์พูลอาจจะกลับมารับบทกุนซืออีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังมีข่าวลือกับเรอัลมาดริดนะครับเดี๋ยวมาดูข่าวนี้นะครับว่าข่าวลือนี้มายังไงนะครับผมเจอร์เก้น คล็อปป์ครับอาจจะ comeback นะลือหึงเลยครับว่าเรอัลมาดริดจีบรับบทกุนซือคนใหม่สื่อเปิดประเด็นครับสื่อลูกหนังเนี่ยเปิดประเด็นว่าเจอร์เก้น คล็อปป์อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเนี่ยมีแววกลับมารับบทกุนซืออีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการอดีตกุนซือคนใหม่แกมเบลลี่ครับนักข่าวของ TBR ฟุตบอลนะครับเปิดประเด็นนี้เมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาครับว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ครับอดีตกุนซือทีมลิเวอร์พูลชาวเยอรมันมีโอกาสกลับมารับบทงานคุมทีมอย่างรวดเร็วนะฮะอีกรอบหนึ่งและเป็นไปได้ว่าเรอัลมาดริดอาจจะทาบทามเขาในตำแหน่งโค้ชคนใหม่ของทีมนะฮะแล้วโค้ชคนเก่าไปไหนมาดูกันครับเบลลี่กล่าวว่าทีมชาติบราซิลตั้งเป้ากลับมาตามจีบคาร์โลอันเชลตินะครับโค้ชทีมเรอัลมาดริดหลังจากที่เคยติดต่อกับนายใหญ่ชาวอิตาลีไปแล้วนะครับแต่ว่าถูกปัดไปเพราะว่าเขาต้องการคุมลาลิก้าต่อไปกระทั่งล่าสุดครับทีมบราซิลเนี่ยเขาปลดทางโดริวันจูเนียร์ออกจากตำแหน่งแล้วเพราะว่าไปแพ้อาเจนเละเลยครับ 4-1 นะครับทางสหพันธ์ฟุตบอลของบราซิลเนี่ยก็หวังว่าอันเช่จะตอบรับข้อเสนอเขาในผล2นี้นะครับถ้าอันเชลติตัดสินใจลาออกจากเรอัลมาดริดแล้วไปคุมบราซิลแทนนะครับมันทำให้ตำแหน่งของเรอัลมาดริดว่างลงเชื่อกันว่าราชาชุดขาวจะติดต่อไปหาครอปและอาจทำให้อดีตผู้จัดการทีมหงส์แดงรับงานชิ้นใหญ่นะฮะแม้ว่ามาดริดเนี่ยก็จะมีอีกตัวเลือกหนึ่งคือซาบี้อลองโซด้วยนะครับแต่ว่าเจอร์เก้นคล็อปก็อยู่ในข่ายก่อนหน้านี้ครับเจอร์เก้น คล็อปครับเคยคุมลิเวอร์พูลนาน 9 ปีนะก็ประกาศชัดเจนว่าถ้าจะรับงานอีกรอบจะไม่คุมทีมในพรีเมียร์ลีกอีกนะเพราะไม่อยากไปเจอกับทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับก็มีให้ติดตามได้ทุกวันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะเอาวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ